สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับคนทำสงครามนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ที่แบบว่าเกี่ยวกับการทำสงครามใช่ไหมครับ คุณใจครับเออโอเสียงคุกแล้วครับโอเสียงคุก <laughs> โอเสียงคุกโอ้โอ้เดี๋ยวทิ้งเลยทิ้งเลยไม่เอาเดี๋ยวฉันติดคุกไอ้ไอ้ไอ้ยิงทำไมอ่ะไอ้ยิงหาพ่อมึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไปดิไปดิ
เฮ้ยเครื่องบินเฮ้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยิงแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
ไปดิไปดิ เออ เอ้ยเอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงมาดิยิงมาดิ
เฮ้ยยิงไม่โดนเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโหดจังวะทีมสีฟ้าเฮ้ยใจใจใจเร็ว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 
แตก เออกำลังไปเร็วเร็ว
เร็ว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 
ไปดิไปดิ เร็วไปดิ
เร็วมึงขับดิ
ขับขับ
ขับขึ้นมาเร็วไม
เออ่ เฮ้ยทำทัน
เอาตายเหรอเออ
โอ้
โอโอเคเอาไปไหนวะเหี้ยเอาคนแหลก
ไป หา
เอาไปไหน
อ๋ออ๋อ
เอาเอาไปไหนอ้าวเหี้ย
เออ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โคตรแหลก
เฮ้ยเราไอ้จะรถ
ไอ้เหี้ยมันไปไหนเนี่ยมึงไปไหนเนี่ยเอา
เดี๋ยวกำลังไปเฮ้ยจะเอ้ยปืนปืน
ปืนปืนทำไมอ่ะอ๋อ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหารถ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
หารถหารถ เนี่ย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 เอาเนี่ยเนี่ยใจใจใจเนี่ย
ไอ้นี่ไง เออกูยืนอยู่ข้างบน
ได้ไหม เออได้ได้ได้
เอ้
แล้วก็ขับเลยเหี้ย ไปแล้วเหี้ย
เออ
เอ้ย เอาใครยิงอ่ะ
กูยิง
เอา กำลังมันเลยยังไม่ได้ขับไปไหนเลย
เอ้ยเอ้ยกูยิง
เออเหี้ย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 ไม่เหี้ยกูต้องไปเอารถอีกแล้วเดินไปเลยใจใจใจเดินดีกว่า
เลยเลยเลย
เดินเลยแม่งเดินแม่งเลยเหี้ยกูกูบุกแล้วเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหมน่าจะได้แล้ว
โอเคโอเคปืนพกแม่งเหี้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจหลบหลบ
เออ เฮ้ยเราได้เราได้เราชิล
โอเคชิวชิวมากเลยเหี้ยเอ้ยเฮ้ย
reload reload
เฮ้ยลุมลุมยิงยิงลุมยิงไอ้เหี้ยลุมยิงไอ้สัส ไอ้เหี้ยลุมยิงไอ้เหี้ยเฮ้ยแตกดิแตกดิเหี้ยแตกดิ
แตกแล้วแตกแล้วเออ
เออโดนไปดิเออตอนนี้เฮ้ยทำไมสีน้ำเงินมันเยอะจังวะ
เอากูแตก
เอาไอ้ใจแตกเหรอ
กูล้ม
ไม่ เฮ้ยกูจะล้างแก
ไม่ได้อ๋อได้ได้ได้กูยังกูอยู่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 
เอาไปกินไอ้ไอ้เหี้ยเอายังไม่ตายเหรอเอา
ใช่ใช่ยึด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 ไงวะ
อันนี้เรียบร้อยเออเปลี่ยนธงเปลี่ยนธงเปลี่ยนธง เปลี่ยนธงมันเป็นธงเออเรียบร้อยโดนธงพวกกูไปดีแล้วตอนเราก็
นี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยจะรวดไอ้เครื่องบิน
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้
เฮ้ยเหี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 ้ยเฮ้ยหลบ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 
ย กระสุนกูหมดกระสุนกูหมด
ตายไหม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 
เฮ้ยมันค้างมันค้างมันค้าง
ตายไหมเออ
ใส่กันเลยเลย
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย อะไรเนี่ยเอาดิ
เออยิง
เอา
เออยิงยิง
เออยิงยิงเหรอยิงเหรอไอ้เหี้ย
ลางแหลกเลย
ใจกูมีแผนแล้วว่าเราต้อง
เหี้ยเมื่อกี้กู
เฮ้ยกูเจอโซโลว่ะเฮ้ยกูเจอโซโลไอ้เหี้ย
สู้
ไอ้เหี้ยกูเจอพี่หลงเนี่ย เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย
กูสู้อยู่
เฮ้ยเรือเรือเรือศัตรู เรือศัตรู เรือศัตรูเอาเหี้ย
แตงหนึ่ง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 กูอยู่
แตกแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวเชี่ยเชี่ยกูเฮ้ยเหี้ยเอากูโดนโซโลก้าเนี่ยเหี้ยเอา
มามากู
ไอ้เหี้ยโซโลกวนตีนใช่ไหมไปไหนดีวะไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซโลโซโลไอ้สัตว์กูเจอโซโลอีกแล้วไอ้เหี้ยโซโลไอ้สัตว์เฮ้ยอย่าหนีดิไอ้เหี้ยบิดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโซโลบิดไอ้เหี้ยไอ้โซโลเหลี่ยมไอ้สัตว์
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
กูโดนโซโล โซโลมันเหลี่ยมกูไอ้เหี้ยยิงปืนพกเลยเอาเอาเหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยล่าโซโลได้เหี้ยล่าโซโลเอาเหี้ยเอายิงเลยยิงเลย เหี้ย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 
ชนไหม เอ้ยตายตายตาย
ตายตายเหรอไม่ตายตายเออ
เออเฮ้ยรถถัง
เออทองทองทองเหี้ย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  ชิบหายแล้ว
โอ้ย
โอ้ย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 ดูเดือดจัดดูเดือดจัดไอ้สัตว์
ปืน ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยดูเดือดจัดเนี่ยเฮ้ยดูเดือดจัดไอ้สัตว์
ตกไปก เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อน
โอเคเจอไหนเนี่ยเอ้าไปไหนล่ะอ๋ออยู่นู่นนู่น
กูแอบกูอยู่กูแอบ
โอเคโอเคเฮ้ยใจบุกฐานมันไหมเราบุกฐานมันไหม
ไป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 สติน
เออไปตรงไหนเดีย เอ้า ระวังนะระวังนะ
ไป สอยอยู่แอบเลย
โอเคโอเคเออเออเยี่ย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 เชี่ยตายไหม
นี่ นี่
เออ
เออเราแอบเนียนเราแอบเนียน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจแล้วแล้วทีมเราเสียเปรียบหรือได้เปรียบวะตอนเนี้ย
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยมันไม่บอกคะแนนด้วยว่ะ
ใช่
เชี่ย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 
เฮ้ยเสียเปรียบดิเหี้ย
กู เฮีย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 
ไปหนึ่งไปหนึ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยสีโดนยื้อ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเฮียไปเอาสีเอาสีอ๋อเรามีหน้าที่นี้ใช่ไหม
กำลังไป
หน้าที่เปลี่ยนสีไอ้สัส โอเค
ยิงกากเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยโซโล่โซโล่
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไอ้เหี้ยตัวเนี้ยฆ่ากูไอ้เหี้ยแค้นมากไอ้สัส
โซโล่โซโล่
ไอ้สัสกูจะฆ่ามึงให้ได้เหี้ย
ระวังโซโล่
ไอ้โง่
เฮ้ยยีนี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย อยู่ก็ลง
กูแก้แค้นสำเร็จแล้วไอ้เหี้ย
ตั้งไอโวตั้งไอโว
ตั้งไอ้วอเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ไอ้วอไอ้เหี้ย
ลงน้ำลงน้ำ
มันมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัส
ช่วยกูด้วย เดี๋ยวเดิม
กูมาแล้วกูมาแล้วกูกำลังเสริมมาแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเอาไปแดกไอ้เหี้ยเป็นทรายไอ้สัส
ตึงอยู่
เฮ้ยเป็นทรายไอ้เหี้ยไม่โดนเลยเหรอเฮ้ยเป็นทรายไอ้สัสโอ้ยเครื่องบินไอ้สัสสีฟ้ายังตึงอ่ะเออกูกำจัดได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูบินไปหามึงก่อนเอ้ยเจอไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัสกูตาย กูกูยิงกูยิงอยู่ไอ้ใจกูยิงอยู่ กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เฮ้ยมัน ขี่อะไรเนี่ยมันขี่รถเรามันขี่รถเรา
ไอ้สัส เออช่างมันช่างมันไอ้เหี้ยไอ้มึงยิงเลยมึงยิงจาก ไอ้เหี้ยกูวุ่นวายกับไอ้ตัวข้างหลังอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนลูกไอ้สัสใช่ไหม
อืมแตกหนึ่ง
เชี่ย เชี่ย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 ไอ้สัสเชี่ย
สามสิบเอ็ดคิว
บทกันอย่างนี้เชี่ยกูเกือบตายไอ้สัส โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูเชี่ยไอ้ทำไมกูชอบหลุดเอาดิดิไอ้เหี้ยเอากู ไอ้เหี้ยแม่งหลุด map หมดเลยไอ้เหี้ยเอาเอาตอนนี้กูหลุด map แล้วไอ้เหี้ยเอาเอาหมุนหมุนติ้วเลยไอ้เหี้ยเอา เอาเออเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ
เฮ้ยโอ้ว้าวว้าวไอ้เหี้ยเปิดมาเจอโอ้โหแมงมุมโอ้โห
้
ไอ้เหี้ยแมงมุมโคตรตัวใหญ่อะไอ้เหี้ยแมงมุมยักษ์ไอ้เหี้ยแมงมุมยักษ์ แมงมุมยักษ์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อยาก
ไอ้เหี้ยแม่งมันมันฆ่าได้ตั้งห้าสิบตัวโอ้โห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 มันใช้มันใช้ปากกัดโอ้โหโอ้โหกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โหแหลกเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่เหี้ยโคตรเดือด
ไอ้เหี้ยแบบเราเรายังไม่ทันได้เราไม่ยังไม่ทันได้เดินเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยไม่กัดตายโหงหมดเลยไอ้เหี้ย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 ไอ้สัตว์มันเล่นกูไอ้เหี้ยจะตายแล้วไอ้สัตว์เออตายยังเนี่ยเอา
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ค้าง
ฮะตายยังตายยัง
โอ้ยยังยังยัง
เหี้ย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 กูเห็นมึงแล้วใจกูเห็นมึงแล้วไอ้ลงถ้ำลงถ้ำเร็ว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 ลงถ้ำมันน่าจะปลอดภัยแล้วละมั้งนะ
ยังหนึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโอ้มีผู้อพยพมาด้วยวะไอ้เหี้ยไอ้ค่อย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 ๆนะเว้ยค่อยๆนะเว้ยใจค่อยๆนะไอ้ตัวยักษ์อะเล็งตัวยักษ์ก่อนเลยเว้ยตัวยักษ์อะ
มันอึดมากเลย
เหี้ย ไปไหนวะเหี้ยไปไหนวะไอ้ตัวยักษ์อะเอา
หายไปแล้ว
เอาเอาตายแล้วเหรอตัวยักษ์ตายแล้ว
ตัวเล็ก
เฮ้ยเริ่มใหม่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีก๊อก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วนั่นเอากูเป็นแมงมุมแหม เออตายซะเฮียเฮ้ยใจมึงเป็นแมงมุมเปล่ากูเป็นแมงมุมแล้วไอ้เหี้ย
เป็นกูเป็น
เหี้ย เอามึงเป็นด้วยเหรอ
ใช่
ดีใจจังเลยเฮ้ยกูไล่แดกผู้หญิงอยู่ไอ้สัส
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตัวใหญ่ไล่แดกไอ้เหี้ยแม่งแดกไปหมดเหี้ยเหี้ยตัวใหญ่ ไอ้เหี้ยตัวอย่างใหญ่
ความเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่มากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลุมแดกลุมแดกไอ้เหี้ยลุมแดกไอ้สัสไอ้เหี้ยลุมแดกเอามาแล้วไอ้เหี้ยกลายเป็นคนแล้วไอ้เหี้ยลุมแดกไอ้ใจไอ้ลุมแดกลุมแดกไอ้ใจลุมแดก โดนไปไหนใจไม่หนีหรอกไอ้เหี้ยเพื่อนรักเฮ้ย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 หลบหลบ
เอ อยังไงยังไงยังไง
ลึกลับซับซ้อนเนี่ยลึกลับซับซ้อนไอ้สัสแดกไอ้เหี้ยนี่ก่อนกูจะปล่อยมึงไปก่อนในฐานะที่มึงเป็นมนุษย์ที่เคยดีกับกูมากๆกูจะขอแดกไอ้เหี้ยนี่ก่อนละกันแดกเบคอนก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ เฮ้ยแดกแม่งไอ้เหี้ยแดกแม่งไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้แดกแม่งเลยโอ้ รับแปลกๆเออแดกแม่งเลยโอ้โอ้มาดีโอ้โอ้โอ้มาดีเออแมงมุมกัดเลยครับโอ้แมงมุมกัดเลยครับเออกัดเลยโอ้เออแต่เออแตกแตกตายตายโอ้โอ้ทำอะไรครับโอ้ยืนนิ่งทำไมครับโอ้โอ้ยิวเลือดเหรอครับทำไม่ได้เลยนะครับโอ้
เลยเลย
เออตายเฮ้ยมันเฮ้ยมันยิวเลือดได้ใช่ไหมเฮ้ยแดกแดกไอ้สัตว์แดกไอ้เหี้ย
เออยิงมันแล้วยิง
เฮ้ยเหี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 ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เออตายไปดิเหี้ยเฮ้ยกูจะตายเนี่ยเฮ้ยกูจะตายเนี่ยเหี้ยเฮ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 ้ยไอ้ใจมึงนำทัพมาฆ่ากูเหี้ยเฮ้ยมึงนำทัพเพื่อนมาฆ่ากูไอ้เทรยศเหี้ย เอาแมงมุมแมงมุมแมงมุมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาเอานี่เอาตายกันหมดแล้วเหรอ เอาตายเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยแมงมุมไอ้สัตว์
เออเออเออ
เฮ้ยแมงมุม เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้ปืนปืนเดียว
เออเออแดกเพื่อแดกเออ อ่าจะแตกแตก
เหี้ยเหี้ยยิงแม่งยิงแม่งเหี้ยเหี้ยเหี้ย เลือกเอาเอาตายหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยโดนล้างแค้นนะสัตว์ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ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 ้ยกูจะตายเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้มาช่วยกูก่อน
แมงมุมอะไรกินเบอร์เกอร์ ตอนนี้ เกิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้กระโดดสาดกระสุน
เฮ้ยใจเฮ้ยเฮ้ยใจเฮ้ย
ยังไงอะยังไง ยังไงอะยังไงอะ
และตัวกูเคารพธงชาติตายเลยเหี้ยโคตรเหี้ย
หาทางตัน
เหี้ย
นี่ตัวแตก
ไอ้สัตว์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 ยิงไม่โดนเหี้ยไอ้ปืนพกยิงไม่โดนเลยอะ
นี่นี่ สะบัดสะบัดแมงมุมสะบัดไอ้
ไอ้ที่มึงหายใจเนี่ยมึงเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ตัวที่เลือดสั้นๆเนี่ยนะ
ไอ้ เออ
ทำไมชื่อแม่งเปลี่ยนวะเหี้ย
เอาไปไหนเนี่ย
ไม่โดนหรอกไอ้
ไม่โดนหรอก
เหี้ยหลบไปไอ้เหี้ยหลบไป
เออจะแตกก็จะแตกก็จะแตก
ตาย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 
แตกแบบกู เออไอ้
เออโดนไม่ดีโดนเพื่อนผู้หญิงก็ไม่ดีดีซ้ำศพเลยเหี้ยกูไปแล้ว เอาเหี้ยเกิดใหม่แล้วเหี้ยมาแล้ว เอาใจนะเมื่อกี้มึงจริงเหรอ
ใช่ใช่
เออเหี้ยก็เหี้ย กูจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ไปยิวเลือดมาเหี้ย ยิวเลือดไอ้สัตว์ได้แล้วโอเค เหี้ยอุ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 ้ยได้ปืนแล้วไอ้สัตว์ได้ปืนใหม่อุ้ยกูได้ปืนใหม่ไอ้สัตว์ กูได้ปืนใหม่แล้วเหี้ย ไอ้สัตว์ได้ปืนใหม่เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ เหี้ยตายตายเหี้ยเฮ้ยกูมาช่วยแล้วเหี้ยกูมาช่วยแล้วไอ้สัตว์กูมาช่วยแล้วเออเออโดนไปดีโดนปืนกลไปดีโอ้โหก็ตึงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วใครจะเป็นอีกเนี่ยกูเสียเสียมากว่าใครจะเป็นอีก
แตกเลยแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีใครอีกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยใครวะใครวะมึงอีกแล้วไอ้เหี้ย อย่ามายิงดิเฮ้ยยิงดิมาเฮ้ยเฮ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยช่วยกูด้วยใครก็ได้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
มันมีหรอกไม่มีใครช่วยแก
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้กูขอร้องใจ
กินเบอร์เกอร์ไปเนี่ย
ใจเพื่อนนะกูขอร้อง
โดนลมแดด
โอ้ไม่
แดดเลย
ไม่มีแต่พญาแมงมุมไม่เหี้ยกูขอร้อง
เออหัวหลุดไปดิ
ครับโอ้วันนี้ขอฆ่าล้างแค้นก่อนนะครับเออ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 ก่อนจะจบคลิปเราขอเออสะบัดไอ้นี่ก่อน โอเคนะครับขอตุ๋ยตูดไอ้พวกนี้ก่อน เอ้ยใจใจลุมดิลุมดิเออนั่นมึงใช่ไหม
ลุมอยู่ลุมอยู่
ลุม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 เออลุมแดกกันลุมแดกก่อนสัตว์ลุมแดกก่อนปิดคลิปก่อนเฮียเฮียเฮียลุมแดกพวกมนุษย์เฮียลุมแดกพวกมนุษย์
โทเฟสโทเฟสโทเฟส
โอ้โหไอ้ใจก็ตึงนำเลยสัตว์ไอ้ใจนำแล้วเฮียไปไปไหนแล้วเฮียอุ้ยแดกแม่งเฮีย
แดกโทเฟสแดกโทเฟสแดกโทเฟส
แดกหมดแล้วไม่สนแม่ใครเฮียแดกหมดเชี่ยโอ้โอ้โอ้อ้า
เฮีย
โอ้ตายแล้วโอเคก็ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับอ๋อใจเฮียไอ้ใจ เฮีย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 ยิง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 แม่งเลยเฮียยิงไม่โดนด้วยเฮียคนเฮีย อ๋อตายแล้วโอเคหนีแล้วเฮียบ๊ายบายครับบิดแล้วบิดใจหนีเฮียสวัสดีครับ